สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ของคุณครูแมวเหมียวทักทายเสาร์วันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อากาศฟ้า นะคะฝนตกนะคะมื้อนี้ก็เลยมาเฮ็ดคลิปนะเฮ็ดฝนตก นึกถึงอ่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้หลายคนได้หลายท่านที่อยู่ทางต่างจังหวัดอยู่ทางกรุงเทพทางใดก็แล้วแต่ก็คือสิบรรยากาศเดียวกันฝนตกทั้งคืนค่ะตั้งแต่เมื่อคืนยันเช้านี่บ่ทันได้เช้าเลยนะคะแล้วก็แห้งครูแม่เหมียวเตรียมตัวเตรียมตัวที่จะไปโรงเรียน ยังออกจากเฮือนบ่ได้อยู่ค่ะแห้งแห้งแห้งนะคะห่างจากตัวเมืองนี่ประมาณอ่า แปดเก้าโลนะคะแต่ว่าก็สิรถติดขนาดเลยนะคะมันบ่สามารถไปได้เลยก็นี่ตนนักเรียนนี่ตนตัวเองนะคะเดินทาง ลำบากแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยทุกคนทุกท่านนะคะว่าฝนตกฟ้าฮ้องแล้วก็เดินทางให้ระมัดระวังนะคะถนนมันจะลื่น นะคะหลบฝนตรงใด ในศาลาก็บ่ได้ อยู่กลางถนนที่โล่งแจ้งก็บ่ได้ที่ดีที่สุดก็คืออยู่ในตึกอยู่ในอาคารหรืออยู่ในรถยนต์นะคะที่ที่ที่ค่อนข้างปลอดภัยครูเคยไปเบิ่งรายละเอียดตรงนั้นว่ามันเป็นที่โล่งกับ อ่าฟ้าผ่าลงมาได้มันเป็นใต้ต้นไม้ใต้ใต้เถียงนาใต้กระต๊อบใต้ โรงต่างๆนะคะมันก็จะเฮ็ดให้ฟ้าผ่าที่ปลอดภัยที่สุดก็คือในรถยนต์แล้วก็ในอ่า อาคารบ้านเรือนที่มิดชิดนะคะเพราะฉะนั้นก็ฝากทุกคนเด้อให้ระมัดระวังตัวของคุณครูก็โอ้ยนะคะเฮ็ดให้หลายๆคนกินฮอดไฮ่ฮอดนาได้นี่ <laughs> กินฮอดไฮ่ฮอดนานะคะบรรยากาศดีๆแบบนี้มีเพลงไหนคุณครูอย่าเบาๆนะคะศิลปินหลายๆครั้งหลายๆคนนี่ลงทงลงหน้านะคะในอ่าไปไฮ่ไปนาเหมือนเหมือนทักแพงสิทักแพงแต่มีหน้าก็ไปนาน้องเอกก็ไปแย่ไข่มดแดงไปเฮ็ดนาว่าซั่นนะคะอ่าคุณครูก็คือกันก็เฮ็ดนาคือกันแต่ว่าก็มันอยู่ไกลเพราะได้ไปเยี่ยมไปยามเดือนหน้าก็สิไปนะคะเอ้ามีเพลงม่วนๆบรรยากาศดีๆบ่ต้องเว้าหยังหลายเพราะว่าช่วงนี้ก็คือ ให้กำลังใจศิลปินทุกคนทุกท่านแม้กระทั่งตัวคุณครูและพ่อแม่ที่มีวันวันไหว้ครูนะคะวันไหว้ครู <laughs> นึกถึงครูบาอาจารย์ทุกคนทุกท่านนะคะแล้วก็ตัวเองนะคะก็เป็นคุณครูบาอาจารย์น้อยๆในมักกราบมาไหว้ก็เป็นสิ่งดีงามในความรู้สึกนะคะเถียงนาน้อยคอยแฟนกับ อ่า ผู้พระยังก่อสกลนครนะมีเพลงเกี่ยวกับสกลนครนะนะนับสู้ไอ้ปกรณ์ใส่คือใส่ตัวนับสู้ภูพานคืนถิ่นนะคะให้กับน้องมานะแล้วก็เพลงอ่า เถียงนาน้อยคอยแฟนม่วนม่วนฟังเมืองได้กับบรรยากาศฝนตกแบบนี้นะคะเดินทางปลอดภัยโชคดีมีชัยมีความสุขทุกคนทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
อยู่เถียงนาน้อยนั่งคอยผู้ลังคนไทบ้านเขาสาจนจนว่าแม่นามนไปมีผู้ใหม่ลืมแล้วป้นโกบอ้อมบักหอยใส่ผักใส่ ไปหากินปลาวังไม่สิบนผู้หายนอนให้อยู่เทียงย้ำบุญเดือนหกฝนก็ตกลงมาแล้วกบเขียดห้องอยู่เซลเซลไถนาใจแป้วขาดคนคู่เคียงเคยหิวผู้น้อยเก็บปลาขี้ไถมาแกงกินเที่ยงชีวิตมีสุขแบบพอเพียงเพียงแค่นี้เจ้าคงไม่ พอ ไปแล้วอัดลาดเจ้าคงตัดขาดความหลัง ใจไอ้หมุนเพห้างพังพี่โทพี่ทังหมดหวังแล้วเนาะนั่งงอยคันแท้แล้วไปแล้วใจมันท้อสิมีแห้งไถบ่นอแข้งขาลาลอยเมิดแหงตามข่าวคนงามบ่รู้สิตามอยู่มองใด ฝากเสียงตามสายลมไปว่าตัวบักไอคิดหอดเจ้าแหงถ้าอยู่มองเก่า มองเดิมบ่มีเปลี่ยนแปลงเถียงนาน้อยโนนดินแดงยังรอคำแพงหวนคืนกลับมา ไปแล้วอัดลาดเจ้าคงตัดขาดความหลัง ใจไอ้หมุนเพห้างพังพี่โทพี่ทังหมดหวังแล้วเนาะนั่งงอยคันแท้แล้วไปแล้วใจมันท้อสิมีแห้งไถบ่นอแข้งขาลาลอยเมิดแหงตามข่าวคนงามบ่รู้สิตามอยู่มองใด ฝากเสียงตามสายลมไปว่าตัวบักไอคิดหอดเจ้าแหงถ้าอยู่มองเก่า มองเดิมบ่มีเปลี่ยนแปลงเถียงนาน้อยโนนดินแดงยังรอคำแพงหวนคืนกลับมา
แนมทางเมื่อบ้านเมื่อไกลถึงวันสิกลับคอน หัวใจหำฮีหำฮอนคิดถึงมองนอนเฮือนน้อยพังเพ ฝนตกลงแล้วน้ำท่วมน้ำท่าไหลบ่าลงเซ อยากไปจับอึ่งน้ำเดเอาพอได้ต้มสมใบมะขาม อยากกินแกงหวายต้มไก่ยามบุญเดือนหกไปหาซ่อนหวกมาหมก ขึ้นโคกเข้าป่านาทาม ใส่เบ็ดหาปลาใส่ลีพอสิได้ยามเห็ดปวกเห็ดไข่ก็งามของดีวิถีไทยบ้าน คิดฮอดเด ทั้งพุ่นเป็นจังใดแน่ คิดฮอดพ่อแม่น้องสาวเอาอาณา ลาน ไปอยู่มองใดกะบ่สุขใจคืออยู่ภูพานใกล้วันสิได้เมื่อบ้านอยากไปกราบกรานพระธาตุเชิงชุม วัดธรรมผาแดงคือสิได้ไปใจคิดน้ำก่อนแวะเบิ่งหนองหานตะวันร้อนนั่งนอนชมดาวที่เขื่อนน้ำพุง เนื้อย่างโคขุนยามบุญมามวนมางั้นยันรุ่ง ขอพรเต่างอยดังไม้มุงพรุ่งนี้ตั้งใจกลับไป สกล คิดฮอดเด ทั้งพุ่นเป็นจังใดแน่ คิดฮอดพ่อแม่น้องสาวเอาอาณา ลาน ไปอยู่มองใดกะบ่สุขใจคืออยู่ภูพานใกล้วันสิได้เมื่อบ้านอยากไปกราบกรานพระธาตุเชิงชุม วัดธรรมผาแดงคือสิได้ไปใจคิดน้ำก่อนแวะเบิ่งหนองหานตะวันร้อนนั่งนอนชมดาวที่เขื่อนน้ำพุง เนื้อย่างโคขุนยามบุญมามวนมางั้นยันรุ่ง ขอพรเต่างอยดังไม้มุงพรุ่งนี้ตั้งใจกลับไป สกล